ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณปักและครอบครัวนะครับ สนามศรีสุนทรโปรซ็อกเกอร์นะครับที่ภูเก็ตนะครับที่ไว้วางใจเรานะครับ ให้ไปปรับปรุงพื้นระบบระบายน้ำแล้วก็เปลี่ยนหญ้าเทียมด้วยนะครับ หลังจากที่จบงานแล้วนะครับ ก็ทางคุณปักนะครับ แล้วก็ครอบครัวนะครับได้พามาเลี้ยงนะครับ พามาเลี้ยงอาหารนะครับสำหรับเป็นผู้รับเหมาแล้วเนี่ยผมมองว่าการที่ลูกค้านะครับพามาแล้วก็ให้เกียรตินะครับ เป็นเรื่องที่ความการเป็นผู้รับเหมาเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นการให้เกียรติมากนะครับสำหรับการพามาเลี้ยงส่งนะครับ ก็พามาเลี้ยงที่ร้านอาหารที่อ๋อก็ค่อนข้างต้องเป็นคนพื้นที่นะครับที่จะพอทราบนะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารที่กึ่งกึ่งนะกึ่งนะครับเขาเรียกว่าอะไรครับที่แบบธรรมชาตินะครับเป็นชาวประมงนะครับ ก็เป็นชาวประมงพื้นบ้านนะครับ ที่เขามาจับได้แล้วก็ทำร้านอาหาร ซึ่งอาหารนะครับสดใหม่มากนะครับ ต้องบอกเลยว่าสดใหม่นะครับ แล้วก็วิวดีนะครับวิวดีนะครับวิวดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าโอ้โหอันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงมากนะครับวิวสวยมากนะครับ ดูดูได้เลยนะฮะแล้วก็ที่จริงที่นี่เขามีให้ล่องเรือให้อะไรด้วยนะครับ พอดีผมต้องรีบกลับมาทำงานอีกนะครับ ก็เลยไม่ได้ลองเล่นลองมันมีที่เขาให้ตกปลาได้ด้วยอะไรด้วยนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่หนึ่งที่น่าสนใจมากนะดูครับดูวิวทะเลอย่างสวยนะครับ วิวหลักล้านเลยนะครับ แล้วก็สั่งอาหารมาให้ผมทานเต็มโต๊ะเลยนะครับ ทานกันไม่หมดนะครับ คือตอนวันนั้นผมไปคนเดียวด้วยนะครับ แต่ว่าทางลูกค้าเนี่ยนะครับ ก็โอ้เลือกอาหารที่เป็นอาหาร signature ของร้านของภูเก็ตมาเลยนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ อร่อยมากนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ อย่างหอยชักตีนที่เห็นไปเมื่อครู่นะครับ เดี๋ยวจะมีปลาหมึกน้ำดำนะครับ โอ้อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่ง ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ผมถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ จากลูกค้าและครอบครัวเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วถ้าได้มีโอกาสรับใช้อีกก็โทรเรียกกันได้นะครับ ขอบคุณครับ